สวัสดีครับทุกคน เมื่อพูดถึงคำว่าผู้นำ เรามักจะนึกถึงภาพของคนที่ออกคำสั่ง ควบคุมคนอื่น หรือคนที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดขององค์กรใช่ไหมครับ และในโลกของการทำงานแบบเดิมๆ การเป็นผู้นำที่ดี อาจหมายถึงการที่เราสามารถทำให้งานบรรลุเป้าหมาย ได้ตามที่กำหนดไว้ แต่ในยุคปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง การเป็นผู้นำที่ใช้แค่คำสั่งคงไม่เพียงพอแล้วครับ วันนี้ผมจะชวนทุกคนมาทำความเข้าใจกับศิลปะของการเป็นผู้นำที่สร้างแรงบันดาลใจครับ เราจะมาดูกันว่า การที่เราสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับทีม ไม่ได้เป็นแค่การทำให้งานสำเร็จตามเป้าหมายเท่านั้นครับ แต่เป็นการที่เราได้สร้างทีมที่แข็งแกร่ง และมีพลังในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ ได้อย่างยั่งยืนครับ ความแตกต่างระหว่างผู้นำสองประเภทนี้ อยู่ที่วิธีคิดและวิธีปฏิบัติต่อลูกทีมครับ ผู้นำที่สั่ง เป้าหมายทำงานให้สำเร็จตามเป้าหมายที่กำหนด วิธีปฏิบัติ ใช้คำสั่งและควบคุมลูกทีมอย่างเข้มงวด ผลลัพธ์ ลูกทีมทำงานเพราะหน้าที่และความกลัว แต่ขาดความกระตือรือร้นและความคิดสร้างสรรค์ ผู้นำที่สร้างแรงบันดาลใจ เป้าหมาย สร้างทีมที่แข็งแกร่งและเติบโตไปพร้อมกัน วิธีปฏิบัติ ใช้การสื่อสารที่สร้างแรงบันดาลใจและให้คำแนะนำ ผลลัพธ์ ลูกทีมทำงานด้วยความมุ่งมั่นและมีความสุข และสามารถสร้างผลงานที่ดีเกินความคาดหวังได้ การสร้างแรงบันดาลใจไม่ใช่เรื่องยากครับ แต่มันเริ่มต้นจากหลักการง่าย ๆ ที่เราสามารถฝึกฝนได้ในทุกๆวัน หนึ่ง. สร้างวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน ผู้นำที่ดีต้องสามารถวาดภาพอนาคตที่ชัดเจนและน่าตื่นเต้นให้กับทีมได้ครับ วิธีปฏิบัติ ลองสื่อสารวิสัยทัศน์ของคุณให้ทีมเข้าใจ และเห็นภาพเดียวกัน และให้ทุกคนรู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของวิสัยทัศน์นั้นครับ สอง. เป็นแบบอย่างที่ดี การกระทำสำคัญกว่าคำพูดครับ ผู้นำที่สร้างแรงบันดาลใจต้องเป็นแบบอย่างที่ดีในทุกๆ เรื่อง วิธีปฏิบัติ แสดงให้ลูกทีมเห็นว่าคุณทำงานอย่างทุ่มเท มีจริยธรรมในการทำงาน และมีความซื่อสัตย์ สาม. พัฒนาลูกทีม ผู้นำที่สร้างแรงบันดาลใจไม่ได้ต้องการให้ลูกทีมทำงานเก่งครับ แต่พวกเขาต้องการให้ลูกทีมเติบโตและพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ วิธีปฏิบัติ ลองมอบหมายงานที่ท้าทาย แต่ยังอยู่ในขอบเขตของความสามารถของพวกเขา และให้ feedback ที่สร้างสรรค์เพื่อช่วยให้พวกเขาพัฒนา สี่. มอบอำนาจให้ลูกทีม การมอบอำนาจไม่ได้หมายถึงการโยนงานให้ลูกทีมครับ แต่มันคือการที่เราเชื่อมั่นในความสามารถของพวกเขา วิธีปฏิบัติ ลองให้ลูกทีมได้ตัดสินใจในเรื่องเล็กๆ น้อยๆ และแสดงให้พวกเขาเห็นว่าคุณเชื่อมั่นในวิจารณญาณของพวกเขาครับ การสื่อสารคือหัวใจสำคัญของการเป็นผู้นำที่สร้างแรงบันดาลใจ หนึ่ง รับฟังอย่างตั้งใจ ผู้นำที่ดีต้องเป็นผู้ฟังที่ดีครับ รับฟังความคิดเห็นของลูกทีม และแสดงให้พวกเขาเห็นว่า คุณให้ความสำคัญกับสิ่งที่พวกเขากำลังพูด สอง ให้คำชมเชยอย่างสม่ำเสมอ คำชมเชยเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ครับ เมื่อลูกทีมทำผลงานได้ดี จงชมเชยพวกเขาอย่างจริงใจและเฉพาะเจาะจง สาม กล้าที่จะแสดงความเปราะบาง การที่ผู้นำกล้าที่จะยอมรับว่าตัวเองทำผิดพลาด จะช่วยสร้างความไว้วางใจ และทำให้ลูกทีมรู้สึกว่าเข้าถึงได้ง่ายขึ้นครับ การเป็นผู้นำที่สร้างแรงบันดาลใจไม่ใช่เรื่องง่ายครับ แต่มันคือการที่เราได้ลงทุนในความสัมพันธ์กับลูกทีม และมันจะให้ผลตอบแทนเป็นทีมที่แข็งแกร่ง มีความมุ่งมั่น และสามารถสร้างสรรค์ผลงานที่ยอดเยี่ยมได้ครับ ดังนั้น จงเริ่มต้นจากการเปลี่ยนวิธีคิดของคุณครับ จากการเป็นผู้นำที่ออกคำสั่ง มาเป็นผู้นำที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับทีมครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้แง่คิดดีๆ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ